สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดนิทรรศการพิเศษภาพถ่ายจากฟิล์มกระจกชุดหอพระสมุดวชิรญาณครั้งที่ 3วันนี้เวลา 9:04 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครทรงเปิดนิทรรศการพิเศษภาพถ่ายจากฟิล์มกระจกชุดหอพระสมุดวชิรญาณครั้งที่ 3 กรมศิลปากรมูลนิธิสิริวัฒนภักดีบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มูลนิธิส่งเสริมการถ่ายภาพกรุงเทพมหานครและหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครจัดขึ้น นิทรรศการพิเศษชุดนี้ท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นเรียบเรียงและออกแบบนำเสนอภาพถ่ายฟิล์มกระจกชุดหอพระสมุดวชิรญาณส่วนหนึ่งจากฟิล์มกระจกกล่องที่ 53-78 จัดเก็บรักษาไว้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติเป็นภาพถ่ายเหตุการณ์สำคัญในช่วงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวถึงพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวควรค่าแก่การศึกษาและเผยแพร่ให้สาธารณชนได้เรียนรู้ นิทรรศการนำเสนอการตีความภาพถ่ายในมิติใหม่ได้รับแรงบันดาลใจจากโรแลนด์ บาเตสนักปรัชญาชาวฝรั่งเศสผู้มีชื่อเสียงจากผลงานแคเมรารูซิดาที่กล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างภาพถ่ายความทรงจำและความสูญเสียโดยตั้งคำถามสำคัญว่าเราจะมองภาพถ่ายด้วยสายตาใหม่ได้อย่างไรเป็นการบันทึกช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงของสยามจากระบบมณฑลแบบดั้งเดิมสู่รัฐชาติสมัยใหม่ที่มีการจัดวางเขตแดนและระบบราชการอย่างชัดเจนท่ามกลางบริบทของการเมืองยุคล่าอาณานิคม เป็นช่วงเวลายุคทองของการขยายอำนาจของชาติตะวันตกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภาพถ่ายเหล่านี้จึงไม่เพียงเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์แต่ยังเป็นหน้าต่างที่เปิดให้เห็นวิธีคิดวิธีปกครองและความเคลื่อนไหวในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงผ่านภาพถ่ายเหล่านี้ที่บันทึกพระราชกรณียกิจและการเสด็จประพาสหัวเมืองต่างๆตั้งแต่กรุงเทพประจวบคีรีขันธ์สงขลาไปจนถึงรัฐสุลต่านทางตอนใต้เช่นตรังกานูและพื้นที่อื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทุกภาพคือบทบันทึกของอัตลักษณ์วัฒนธรรมและการปรับเปลี่ยนที่ค่อยๆเกิดขึ้นผู้ชมจะได้เห็นถึงพระปรีชาสามารถและพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทั้งในฐานะผู้นำผู้ปกครองที่ทรงนำพาประเทศผ่านความเปลี่ยนของยุคสมัยสร้างความเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบัน นิทรรศการนี้จึงเป็นมากกว่าการจัดแสดงภาพถ่ายหากแต่เป็นบทสนทนาเชิงปรัชญาและประวัติศาสตร์ที่ให้ผู้ชมได้เชื่อมโยงระหว่างอดีตปัจจุบันผู้สนใจสามารถเข้าชมงานได้ถึงวันที่ 27 กรกฎาคม 2568 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานขาเทียมของมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เวลา 15:03 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีพระราชทานขาเทียมแก่คนพิการขาขาดครั้งที่ 174 ประจำปีงบประมาณ 2568 ของมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการออกหน่วยทำขาเทียมพระราชทาน พระราชทานเอกสารการฝึกอบรมอาชีพให้แก่ผู้แทนผู้พิการขาขาดที่ผ่านการอบรมและพระราชทานขาเทียมแก่ผู้แทนผู้พิการขาขาด มีผู้พิการขาขาดรับบริการ 159 คนเป็นผู้ที่เคยได้รับขาเทียมมาแล้ว 136 คนและไม่เคยได้รับขาเทียม 23 คนผู้พิการที่สภาพต่อขายังไม่พร้อมต่อการทำขาเทียม 9 คน มูลนิธิขาเทียมทำขาเทียมใหม่ 161 ขาแบ่งเป็น 5 ประเภทได้แก่ขาเทียมระดับใต้เข่าขาเทียมเหนือเข่าขาเทียมระดับเข่าขาเทียมระดับข้อเท้าขาเทียมเกษตรและขาเทียมประเภทอื่นๆผู้พิการขาขาดมีสาเหตุจากอุบัติเหตุจราจรร้อยละ 46.5 โรคเบาหวานและเส้นเลือดอุดตันร้อยละ 27 อุบัติเหตุอื่นๆร้อยละ 21.3 และพิการแต่กำเนิดร้อยละ 5.2 โครงการการออกหน่วยทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่ในครั้งนี้ มูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีร่วมกับจังหวัดมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีและองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกจัดขึ้นเพื่อให้บริการทำขาเทียมแก่คนพิการขาขาดในพื้นที่สุราษฎร์ธานีและใกล้เคียงโดยไม่คิดมูลค่า ช่วยให้ได้รับขาเทียมที่ดีมีคุณภาพทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้นมีโอกาสในการประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการของหน่วยต่างๆได้แก่โรงงานขาเทียมพระราชทานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะตั้งขึ้นเมื่อปี 2559 ให้บริการขาเทียมแก่ผู้พิการขาขาดทั้งในและนอกพื้นที่โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายให้บริการขาเทียมไปแล้ว 37 รายการยืดและออกกำลังกายกล้ามเนื้อสำหรับผู้ป่วยขาขาดดำเนินการโดยโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีการดูแลผู้ป่วยเบาหวานเพื่อลดการตัดขาในผู้ป่วยเบาหวานของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดมียุทธศาสตร์เบาหวานหายได้ตั้งแต่ปี 2563 มีเป้าหมายเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและลดการเกิดแผลที่เท้าและลดการตัดขาของผู้ป่วย โครงการปันน้ำใจสู่คู่สมรสที่ทุพพลภาพของโรงพยาบาลค่ายวิภาวดีรังสิตมณฑลทหารบกที่ 45 ด้วยการส่งเสริมการสร้างอาชีพให้แก่ผู้พิการ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานพระวโรกาสให้เอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์นเฝ้าถวายเลี้ยงพระกรยาหารค่ำณเมืองซาติยีนครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิสโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 18:36 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสมาพันธรัฐสวิส ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จจากโรงแรมที่ประทับไปยังภัตตาคารโดมังเดอซาโตวีเยอร์ เมืองซาติยี นครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์น ขอพระราชทานพระอนุญาต ถวายเลี้ยงพระกยาหารค่ำ เนื่องในโอกาสเสด็จมาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจทางวิชาการ ด้านการวิจัยเคมีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ กับมหาวิทยาลัยเจนีวา โอกาสนี้ พระราชทานพระวโรกาสให้นางสาวพรรณภาจันทราลม เอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์น ถวายพระพรชัยมงคล และยกย่องพระเกียรติคุณถึงพระวิริยะอุตสาหะ ในการแสวงหาความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อนำไปพัฒนาประเทศให้เกิดความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง สำหรับเมืองซาติยีตั้งอยู่ในชนบทห่างจากนครเจนีวาเพียง 12 กิโลเมตร ถือเป็นเมืองที่มีความโดดเด่นด้านการเกษตร มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในการผลิตไวน์ที่มีชื่อเสียงของประเทศ รวมถึงขึ้นชื่อเรื่องอาหารพื้นเมืองที่มีความคลาสสิก ผสมผสานความร่วมสมัยที่ประณีต ทั้งนี้ นครเจนีวา เป็นหนึ่งในศูนย์กลางระดับโลกด้านการทูต สันติภาพ และความร่วมมือระหว่างประเทศ ซึ่งการเสด็จมาทรงงานทางวิชาการด้านการวิจัยเคมีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ จะเป็นประโยชน์ต่อวงการวิทยาศาสตร์ไทย และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากนครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของเยี่ยมผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสุพจน์ ลอบเรือง ณ หนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายหมู่ตรีวันอัสรีวะทาสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่ขณะรักษาความปลอดภัยครูเหตุเกิดบริเวณหน้าโรงเรียนบ้านเต่าปูนธนาคารกรุงเทพ 16 หมู่ที่ 3 ตำบลบันนังสตา อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2568 และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลยะลา จังหวัดยะลา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่นายหมู่ตรีวันอัสรีรวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือประชุมติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่ห้องประชุมเมืองราชศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จังหวัดเพชรบูรณ์มีโครงการในพระราชดำริช่วยเหลือราษฎรในด้านต่างๆประกอบด้วยโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเหนือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อาทิโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำชุนน้อยอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอหล่มสักโครงการอ่างเก็บน้ำคลองน้ำทินอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเมืองเพชรบูรณ์โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยยางอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอวิเชียรบุรีโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยชะเอมอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอศรีเทพซึ่งอยู่ระหว่างเตรียมความพร้อมและดำเนินการสร้างอ่างเก็บน้ำ โอกาสนี้องคมนตรีเสนอแนะแนวทางกับหน่วยงานต่างๆให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยทรงห่วงใยและทรงเล็งเห็นถึงปัญหาของราษฎรเป็นสำคัญจึงพระราชทานโครงการช่วยเหลือด้านต่างๆเพื่อประโยชน์ของราษฎรในการยกระดับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดียิ่งขึ้น ช่วงบ่ายองคมนตรีไปโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยลึกอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลเขาค้ออำเภอเขาค้อฟังสรุปการดำเนินโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่อยู่ในความรับผิดชอบของสำนักงานชลประทานที่ 10 และผลการดำเนินงานโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยลึกพร้อมทั้งลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการชมผลผลิตและผลิตภัณฑ์ของประชาชน โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยลึกสร้างปี 2528 แล้วเสร็จปี 2529 ตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเกี่ยวกับการพัฒนาแหล่งน้ำในเขตลุ่มน้ำเข็กเพื่อประโยชน์ทางด้านการเกษตรเลี้ยงสัตว์ประมงใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคแก่ประชาชนในพื้นที่บ้านดอกจำปีตำบลเขาค้อซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมปลูกผักไฮโดรโปนิกกะหล่ำสนฉัตรและจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำเพื่อร่วมการบริหารจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด